สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MALABella Power วันนี้เราจะมาเติมพลังบวกให้กับคุณ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยความสุข และความมั่นใจ ขอให้ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไร แค่เปิดใจรับพลังบวก และปล่อยให้คำยืนยันนี้ ซึมซับเข้าไปในตัวคุณ ฉันรู้ว่าชีวิตฉัน ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ ทุกเช้าที่ฉันตื่นขึ้นมา คือโอกาสใหม่ วันนี้ฉันให้เวลาตัวเอง ได้หายใจและชื่นชมปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เพราะเวลาของฉันมีค่า ฉันจะทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย ฉันไม่ต้องรีบร้อน ฉันเลือกโฟกัสกับวันนี้ เพราะวันนี้คือสิ่งเดียวที่ฉันควบคุมได้ ฉันเลือกทำสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ และชีวิตของฉัน และฉันภูมิใจที่ได้พยายามเต็มที่แล้ว ฉันสามารถอยู่กับความไม่แน่นอนได้อย่างสงบ ฉันกล้าลงมือทำ แม้ว่าสิ่งต่างๆ จะยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะฉันเชื่อว่าการเริ่มต้น คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันมีความสุขจากสิ่งที่ฉันทำ และคนที่ฉันรัก ฉันยอมรับความผิดพลาด และฉันเรียนรู้จากมัน เพราะมันคือครูที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันให้อภัยตัวเองเมื่อฉันล้มเหลว ฉันให้คุณค่ากับความสงบ และความสุขที่เกิดจากความเรียบง่าย ฉันยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน ทุกความคิดลบเป็นแค่ลมผ่าน และฉันไม่ต้องเก็บมันไว้ ฉันให้ความสำคัญกับความสงบในใจ มากกว่าการตามหาความสมบูรณ์แบบ ทุกความล้มเหลวของฉันคือบทเรียน ทุกอุปสรรคของฉันคือก้าวต่อไป ฉันปล่อยความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ฉันเลือกทำสิ่งที่สำคัญ และทำอย่างตั้งใจ ฉันเลือกใช้ชีวิต โดยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะแต่ละคนมีเส้นทางและจังหวะเวลาของตัวเอง ชีวิตฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ฉันสามารถมีความสุขได้ในทุกวัน และความไม่สมบูรณ์แบบทำให้ฉันเติบโตและเรียนรู้ ฉันยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง และใช้ข้อจำกัดนั้น เป็นแรงผลักดันในการเลือกสิ่งที่สำคัญ ฉันใช้เวลาทุกวันอยู่กับสิ่งที่เติมเต็มฉัน และทำให้ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันกล้าที่จะบอกลา และปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับสิ่งสำคัญ ฉันอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ และไม่จมอยู่กับอดีตหรือกับอนาคต ฉันยอมรับว่าการไม่สามารถควบคุมทุกเรื่องคือเรื่องปกติ และฉันเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ ฉันเป็นตัวของตัวเอง และภูมิใจในความเป็นตัวเอง โดยไม่พยายามเป็นคนอื่น ฉันสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และให้เวลากับคนที่ฉันรักอย่างเต็มหัวใจ ฉันให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันกล้าที่จะเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมกับฉัน แม้ว่าคนอื่นอาจไม่เข้าใจ ฉันยอมรับความเปราะบาง และข้อบกพร่องของตัวเอง และนั่นทำให้ฉันเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ฉันให้เวลากับความคิดสร้างสรรค์ และความฝัน แม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม ฉันเรียนรู้จากทุกความล้มเหลว และใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้ฉันเติบโต ฉันเชื่อมั่นว่าชีวิตของฉันมีคุณค่า และทุกการกระทำสามารถสร้างความหมายในชีวิต ฉันเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ฉันทำได้ ไม่ใช่กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ฉันไม่ต้องเร่งรีบตลอดเวลา และให้เวลาตัวเองได้พัก ฉันมอบความรักให้ตัวเอง และย้ำเตือนตัวเองทุกวัน ว่าฉันคู่ควรกับความสุข ฉันปล่อยวางความกลัวที่จะพลาด และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ ฉันให้ความสำคัญกับปัจจุบัน และโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันเลือกทำสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวเอง และคนรอบข้าง ฉันเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ และยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าทุกความพยายามของฉันมีคุณค่า แม้ผลลัพธ์อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ฉันให้เวลากับความสงบ ความเรียบง่าย และการเติมเต็มจิตใจ ฉันตระหนักว่าเวลาในชีวิตมีจำกัด และฉันเลือกใช้มันอย่างตั้งใจ ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับทุกสิ่งที่เคยทำผิด และพร้อมที่จะเริ่มใหม่ ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง และฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางของฉันเอง ฉันใช้เวลาทุกวันเพื่อเรียนรู้ เติบโต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันยอมรับว่าอารมณ์ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ และฉันสามารถอยู่กับมัน โดยไม่ตัดสินตัวเอง ฉันเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ฉันภูมิใจ และเต็มใจ ที่จะใช้ทุกวันให้มีความหมาย ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของโลกและตัวเอง และมันทำให้ฉันอ่อนโยนมากขึ้น ฉันให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่สร้างความสุข ฉันตระหนักว่าเวลาแต่ละสัปดาห์มีค่า และฉันจะไม่ปล่อยให้มันผ่านไป โดยไร้คุณค่า ฉันเชื่อว่าการเริ่มต้น แม้ก้าวเล็กๆก็มีความหมาย ฉันกล้าที่จะเลือกและปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ เพื่อให้ชีวิตมีคุณค่า ฉันใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเอง และไม่พยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่น ฉันคู่ควรกับความสุข ความสุขแท้จริง อยู่ที่ความสงบ ความเรียบง่าย และการได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันมอบความรัก และความเมตตาให้กับตัวเอง ทุกความพยายามของฉัน มีค่าและทรงพลัง ฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ขอบคุณที่เปิดใจรับฟัง สวัสดีค่ะ